สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวญี่ปุ่นและเอเชีย หลังเกมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียไทยชนะญี่ปุ่น การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติญี่ปุ่น ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมชาติจีนในวันที่ หก กันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกา จากเพจวอลเลย์บอลญี่ปุ่นและสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย ก็มีชาวญี่ปุ่นและเอเชียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวญี่ปุ่นท่านแรกครับ ไม่น่าเชื่อว่าทีมชาติญี่ปุ่นแรงกิ้งโลกอันดับที่ หก จะแพ้ทีมชาติไทยอันดับที่ สิบห้า ต้องยอมรับหัวใจนักสู้ของผู้เล่นทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่น ท่านต่อไปครับ ข้อดีและจุดแข็งของทีมชาติไทยผู้เล่นทุกคนสำคัญเท่ากันหมดช่วยกันเล่นและทำคะแนน เปลี่ยนได้ทุกตำแหน่งไม่มีใครแบกรับทีมคนเดียวนี่คือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมมากยินดีด้วยกับชัยชนะ ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยถึงจะเล็กแต่ก็เผ็ดนะแถมทักษะก็ยอดเยี่ยม มีสปิริตขยันมุ่งมั่นทัศนคติกับเกมการแข่งขันก็ดีมากอีกด้วย ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นแล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า ท่านต่อไปครับ ก่อนเกมคิดว่าคงจะสนุกสูสีทีมชาติไทยจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ก็ไม่ถึงกับชนะทีมชาติญี่ปุ่น ความพ่ายแพ้ของทีมชาติญี่ปุ่นในแมตช์นี้บอกตรงๆว่าเซอร์ไพรส์มาก อู่พระเจ้าสาวไทยแข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก่อนเกมก็คิดว่าทีมชาติญี่ปุ่นยังไงก็ต้องได้เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีน แต่วอลเลย์บอลลูกมันกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้ยอมรับแมตช์นี้ทีมชาติไทยเล่นได้ดีจริงๆ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติญี่ปุ่น ท่านต่อไปครับ ฉันชอบทัศนคติของผู้เล่นทีมชาติไทยนะ มีทีมเวิร์ก มีสปิริต มีรอยยิ้มสนุกสนานกับเกมการแข่งขัน ถ้าแมตช์ชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนฟอร์มยังดีแบบนี้ ไม่แน่แชมป์เอเชียปีนี้อาจจะเป็นทีมชาติไทยก็ได้ ขอให้โชคดีนะ ท่านต่อไปครับผู้เล่นทีมชาติไทยชุดนี้เป็นการผสมผสานระหว่างผู้เล่นที่มากประสบการณ์จากรายการ วี เอ็น แอล และผู้เล่นหน้าใหม่ที่เสริมทีมเข้ามา เป็นการผสมผสานที่ค่อนข้างจะลงตัวยินดีด้วยนะกับชัยชนะ ท่านต่อไปครับ พวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากสาวไทยที่สามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นของฉันได้ ยินดีกับชัยชนะและขอให้โชคดีกับการเข้าชิงชนะเลิศ ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังเชียร์และเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมสู้ต่อไปนะท่านต่อไปครับ จบทัวร์นาเมนต์นี้แรงกิ้งโลกของทีมชาติไทยต้องขยับขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง อันดับ ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นคงได้แต่คะแนนเพิ่มอันดับแรงกิ้งโลกคงไม่ขยับ แล้วเจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ทีม top four ของเอเชียทั้งทีมชาติจีนทีมชาติไทยและทีมชาติญี่ปุ่น ทุกทีมได้คะแนนเพิ่มยกเว้นทีมชาติเกาหลีใต้ที่มีคะแนนติดลบ แถมยังหลุดจาก ยี่สิบ อันดับแรกของโลกไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วตอนนี้ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยเป็นทีมที่แปลกมักจะเล่นดีและชนะทีมที่มีแรงกิ้งโลกสูงกว่า ถ้าเล่นกับทีมที่แกร่งกว่าก็จะแกร่งตามไปด้วยและถ้าเล่นกับทีมที่อ่อนกว่าก็จะอ่อนตามไปด้วยเช่นกัน เหมือนเล่นเอาสนุกไว้ก่อนผลการแข่งขันเอาไว้ทีหลัง ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ยอมรับว่าแมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีกันทุกคนช่วยกันเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ส่วนผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่นก็เล่นได้ดีเช่นกันเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะ ท่านต่อไปครับ เซอร์ไพรส์มากกับชัยชนะของทีมชาติไทยก่อนเกมคิดว่ายังไงทีมชาติญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายชนะเพราะดูจากฟอร์มการเล่นและสถิติที่เคยเจอกัน อย่างมากทีมชาติญี่ปุ่นก็เสียแค่หนึ่งเซตเท่านั้นไม่คิดว่าจะเสียถึงสามเซต ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยในชุดนี้มีหลายคนที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น และทุกคนก็ทำผลงานได้ดีพาทีมชาติไทยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ขอให้โชคดีคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จเชียร์ทั้งทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ข่าวว่าชัชชุอรผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาก็จะมาเล่นในลีกญี่ปุ่นเหมือนกัน ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นยินดีต้อนรับนะแล้วเจอกันเร็วๆนี้แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ทีมชาติไทยโชคดีคว้าแชมป์เอเชียให้ได้ ทัศนคติของชาวเอเชียท่านแรกครับ ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานได้ดีมากทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ต่างจากทีมชาติเกาหลีใต้ของฉันผลงานย่ำแย่ คะแนนติดลบอันดับแรงกิ้งโลกก็ตกลงไปเกือบจะอันดับที่สามสิบแล้ว ท่านต่อไปครับ ก่อนเกมคิดว่าทีมชาติเวียดนามของฉันจะได้รีแมตช์กับทีมชาติไทยในการชิงอันดับที่สาม น่าเสียดายแทนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่อยากเห็นทีมชาติเวียดนามแก้มือ เพราะผลการแข่งขันในแมตช์นั้นมันคาใจ ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยจากอินโดนีเซีย แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นดีๆกันทุกคนชัยชนะเหนือทีมชาติญี่ปุ่นคือเกียรติและศักดิ์ศรีของวอลเลย์บอลหญิงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แชมป์เหลืออีกก้าวเดียวขอให้โชคดี ท่านต่อไปครับ เคยบอกแล้วว่าทีมชาติไทยจะได้เข้าชิงชนะเลิศถ้ารอบรองชนะเลิศไม่ได้เจอกับทีมชาติจีนของฉันซะก่อน และมันก็เป็นอย่างที่ฉันคาดการเอาไว้ อันดับที่หนึ่งและสามของเอเชียมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศรับรองมันแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า รอบชิงชนะเลิศคงไม่มีทีมไหนกลัวทีมไหนคงใส่กันเต็มที่ คิดว่าผลการแข่งขันจะแพ้ชนะกันได้ทั้งสองทีม จะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามให้ได้จากฟิลิปปินส์ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีกันทุกคนทักษะทีมเวิร์กและเทคนิคต่างๆมีประสิทธิภาพมาก แมตช์ชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนถึงแม้ทีมชาติไทยจะเป็นรองอยู่บ้าง แต่ถ้าเล่นได้อย่างแมตช์นี้ก็มีโอกาสคว้าแชมป์ขอให้โชคดีจากมองโกเลีย ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้สนุกสูสีตื่นเต้นมากผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่สุดท้ายก็เป็นทีมชาติไทยที่ทำได้ดีกว่าทีมชาติญี่ปุ่น แมตช์ชิงชนะเลิศผลการแข่งขันจะแพ้ชนะกันได้ทั้งสองทีมเชียร์ทีมชาติไทยจากคาซัคสถาน ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีทุกคนช่วยกันเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ยินดีด้วยกับชัยชนะจากอุซเบกิสถานแมตช์ชิงชนะเลิศทีมชาติไทยมีโอกาสคว้าแชมป์พอกับทีมชาติจีนเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเสียใจกับทีมชาติญี่ปุ่นจากสิงคโปร์ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ดีจริงๆเหมาะสมแล้วที่ได้เข้าชิงชนะเลิศ หวังว่าจะไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลอาเซียนผิดหวังนะคว้าแชมป์ให้ได้ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยที่ได้เข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีน ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยทีมชาติไทยได้แชมป์เอเชียสองสมัยจากการเข้าชิงกับทีมชาติจีนในประเทศไทยทั้งสองครั้ง และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามเชียร์ทีมชาติไทยจากไต้หวัน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวญี่ปุ่นและเอเชียไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ